สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชุมชนเล็กๆของเรา ชุมชนที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพัน เมตร ที่นี่ชุมชนบ้านป่าเหมี้ยง หมู่เจ็ด ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพหลักคือการปลูกชา ซึ่งแปรรูปเป็นชาอบแห้งและเมี่ยงหมัก ผลิตและแปรรูปโดยคนในชุมชน และมีอาชีพปลูกกาแฟอาราบิก้าใต้ร่มเงาไม้ ซึ่งได้ส่งเมล็ดกาแฟให้โครงการหลวง และมีผู้ประกอบการในการแปรรูปกาแฟ และร้านกาแฟในชุมชนไว้บริการผู้มาเยือน เราจะพาทุกท่านมารู้จักแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนป่าเมี่ยงกันนะคะ
คนเหนือมาตานเมี่ยง คือเราคิดถึงบุญคุณของของของเขา คิดถึงบุญคุณของเขาว่า ทุกๆปีจากบรรพบุรุษถึงปัจจุบัน ก็จะทำมาตลอด
อีกหนึ่งอาชีพในชุมชนคือโฮมสเตย์ที่บริหารจัดการโดยชุมชน เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเติมเต็มความสุขด้วยอาหารพื้นบ้านปลอดสารพิษ พร้อมสัมผัสวิถีชุมชน การเก็บชา กาแฟ และการทำเมี่ยง การท่องเที่ยวที่นี่คือการใช้ชีวิตแบบ Slow Life ด้วยวิถี Low Carbon ทุกการใช้จ่ายของคุณจะหมุนเวียนอยู่ภายในชุมชน ช่วยรักษาป่า แหล่งต้นน้ำ และสร้างความอุดมสุขให้กับชาวบ้านอย่างแท้จริง ถ้าท่านได้สัมผัสแล้วท่านจะรักป่าเมี่ยง